มาส่งทวดหน่อย ส่งทวดหน่อยไหม ทวดนั่งตรงไหน
ทุ่มสิบสามนาที
ว้า
เอาเราบาสไปไหนอ่ะ
แห้งแต่
บาสเหรอ
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่เห็นบาสเลยวันนี้
ทำไง
วันอาทิตย์
สองมือสองมือเออเอา
ผมจะดูความ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะโทษ
เตะเอาไหมเตะไหม
ในเอ่อ
เตะไหม เตะไหม
นี่เหรอ
น้องพี่ก็เตะเอา
จะดูความ เขาเรียกว่าอะไร การสั่นของวิดีโอเวลาถือถ่ายอย่างนี้นะ ในสภาพแสงน้อย การใช้งานนี่ก็ ผมแค่จะ ทดลองใช้งานของผมเองนะ เผื่อ เวลาผมเอาไปใช้งานนะเวลาผมถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ เอาตัวนี้มาเปิดดูนะผมก็จะมา ประมวลผม เอามาประมวลผล เผื่อที่ตัวเองจะได้เอาไปปรับใช้ในครั้งต่อๆไปว่าจะต้อง เอ่อถ่ายในสภาพแสงอะไรยังไงนะ เรื่อง ของการตั้งค่าการปรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีคนรีวิวไว้แล้วเยอะแยะมากมายแล้วก็ให้ข้อมูลเชิงลึก ได้แบบดีเยี่ยมนะผมถือว่าดีเยี่ยมมากเลยนะ สำหรับหลายๆช่องหลายๆอะไรที่เขาได้รีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของไทยหรือว่าต่างประเทศ ซึ่งผมก็ไม่ได้มี ความรู้ที่จะ รีวิวได้ถึงขนาดนั้นนะผมก็เอาแบบว่า เอาตามการใช้งานเบื้องต้นของผมนี่แหละนะ เอาจากประสบการณ์การใช้งานจริงของผมที่ใช้อยู่นะ ซึ่งก็อาจจะมีข้อมูลที่พอใช้ได้บ้างนะ สำหรับที่ ท่านจะเข้ามาดูแล้วก็ <coughs> ได้ นำไปใช้งานไปปรับใช้นะครับ ก็ตามที่บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้อิง หลักการหรือว่าไม่ได้อิงตามหลัก เชิงวิชาการมากนะ เอาแบบว่า ผมใช้งานยังไงผมก็ จะถ่าย ไว้แล้วก็เอามาดูว่าเออ ปรับอะไรโน่นนี่นั่นยังไงนะ เพื่อนำมานำมาใช้ครั้งต่อๆไปหรือว่านำมาเปรียบเทียบในการปรับใช้ครั้งต่อๆไปตัวนี้ก็ อย่างตัวนี้ผมใช้ เอ่อการตั้งค่ามาตรมาตร การตั้งค่ามาตรฐานสำหรับผมสำหรับผมเท่านั้นนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะ คนอื่นอาจอาจจะตั้งค่าแตกต่างกันไปจากนี้ตามความเหมาะสมแต่ที่ผมตั้งค่าผมจะตั้งเป็นหลักไว้ที่ เอ่อ สี่ เค นะเพื่อให้ได้ความละเอียดสูงแล้วก็สามสิบเฟรมต่อวินาทีเพื่อให้ เอ่ ไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บมากเกินไป แล้วก็ถ่ายได้ยาวขึ้นนะถ้าเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเนี่ยมันจะ smooth มากเลยเอาไปทำ slow motion ได้เพราะว่า สามสิบ เฟรมต่อวินาที ก็จะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันได้วิดีโอที่แบบว่า smooth มากก็คือ หกสิบ เฟรมต่อวินาที นะก็ต้องแลกมากับพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับที่มากขึ้น นะ แต่ผมก็ ใช้ทั่วๆไปก็ สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทียกเว้นว่าบางจังหวะบาง บางการใช้งานอาจจะต้องการวิดีโอที่แบบว่า smooth มากๆอย่างเช่นผมไปถ่ายตะกร้อ ที่มีคนกำลังโดดขึ้นไปแล้วก็ฟาดแล้วก็มีตัวบล็อกกระโดดขึ้นบล็อกอย่างเงี้ย เพื่อจะเอาภาพตรงนั้นมาทำเป็น วิดีโอ slow motion อย่างเงี้ย ก็น่าจะอาจจะปรับใช้เป็น หกสิบ เฟรมต่อวินาทีแต่ว่าที่ยืนพื้นไว้คือ สี่ เค ฮะ สี่ เค เพราะว่า เอ่อไหนๆก็ซื้อกล้อง สี่ เค มาแล้วก็ใช้ สี่ เค มันเฉลย <laughs> เนาะ มันอาจจะเอ่อเปลืองพื้นที่หน่อยแต่ก็ต้องยอมอ่ะนะก็ต้องยอมเพราะว่าบางทีวิดีโอที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยนะเราย้อนกลับมาถ่ายใหม่ ไม่ได้นะ อย่างเช่นเราไปเที่ยว ไปถ่ายที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยเออแล้วเราโอ้โห ถ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรากว่าจะได้ไปฝั่งแม่น้ำโขงอีกอาจจะปีสองปี อย่างเงี้ย <laughs> ต้องกลับไปถ่ายใหม่หรือแม้กระทั่งว่าเราสามารถถ่ายใหม่ได้ในตอนนั้นซึ่งมันก็แบบ ผม ผมผมคิดว่าถ้าเรามีโอกาสถ่ายความละเอียดสูงๆก็ถ่ายความละเอียดสูงๆก็เลยอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะบางคนอาจจะมี มุมมองที่แตกต่างกันแต่แต่ในเอ่อ เมื่อเราซื้อกล้อง สี่ เค มาผมก็ปรับ สี่ เค มันซะเลยมันอาจจะเปลืองพื้นที่ก็ ซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่ม <laughs> ผมมองงั้น ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้มันก็เออ ถูกแล้วแต่ภาพที่ได้มันคุณภาพดีมากนะเพราะว่ามันความละเอียดมัน สี่ เค ไง เออ resolution ก็ สี่ เค แล้วก็ เอ่อ frame rate นะก็
ใครจับ
ตั้งไว้ที่มาตรฐาน
ใครจับตูด
ที่ผมใช้นะที่ผมใช้นะก็
ใครจับตูดขา
สามสิบเฟรมต่อวินาที
บอกพ่อที่ใครร้องกอดแม่ทั้งวันเลย
ยกเว้นบางทีที่ต้องการแบบ
เป็นยังไงทั้งหาแต่แม่ทั้งวันเลย
ภาพให้มัน smooth มากเพื่อนำไปทำเอ่อ
ฟังไป เล่าให้พ่อฟัง
slow motion ก็เป็นหกสิบเฟรมต่อวินาทีนี่กำลังเล่นกับหลานอยู่อย่างเงี้ย
ก็ไม่ให้ยายอุ้มให้แต่แม่อุ้ม
เจมินครับ
แล้วเวลาเล่นมันเล่นกับยายอะนะเออ
เจมินครับ เจมิน
ตาอยู่มาอยู่ตาลูก
อ่าเจมินเจมิน เจมินเจมินต๊อกแตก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  โอ
ไปไป้ไปไปไปเรียกอาปูมาไปบอกอาปูกินข้าวไป
ต๊อกแตกต๊อกแตกไปแล้วนะ
เรียกอาปูมามา
อ่ะ
ปูเรียกปู
เบิ้งดูไป
ไม่เห็นชัดเลย
เดี๋ยวลุงให้นี่ก็ลุง
มือมาเลยลูกดึงมือมาเลย
อันนี้มันปลายังนี่ปลา
เอาดึงมือมาดึงมือมา
มาเอา
ปลา
ปลาช่อน
ปูออกไม่ได้
ปลาปลาช่อน
เปิดให้หน่อยเปิดให้ปูหน่อย
เจียวห่อนบ่ลูก เจียวห่อนปลาช่อนบ่
ปลาจุ่ม
ปลาจุ่มโอ้
แล้ว
จะทำเองหมดเลย
ทำเอง ทำเองทุกขั้นตอน
ภู
ทำให้ทุกขั้นตอน
ภูภูไปเอาเอเบียร์ในตู้แช่หลังบ้านหลังในครัว
อืม
เอาเอาจากไอ
อันนี้ต้องรอน้ำเดือดแล้วก็ก็มาจุ่มกินเนาะ
ไอตัวแพ็คที่เป็นแพ็คสามขวดนะ
เอาเอาอะไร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 
ทุกขั้นตอนเลย เพราะว่าเห็น
ง่วง
ปลา
ง่วง
ปลานี้ก็หั่นเอง
นอนน้อยเดียว
ครึ่งชั่วโมงอ่ะตอนเนี้ย
แล้วน้ำจิ้มเดี๋ยวป่ะ
น้ำจิ้มทำเอง
นอนน้อยเดียวไปนอนบนเซ็นทรัลก็สักยี่สิบนาทีสิบนาที
น้ำจิ้มมาเองบอก อันนี้เป็นสูตรน้ำจิ้มอะไรลูก
ยี่สิบนาที
ซีฟู้ดบ่หรือยังไง
ครึ่งชั่วโมงถึงลูก
น้ำจิ้มปลาจุ่ม
น้ำน้ำจิ้มปลาจุ่มโอ้แบบนี้นะ
อ่านั่งใส่เปียงนั่งหันบ่
อ่ะเนี่ยเขามา เนี่ยเขาไปข้างในนั่งไก่ร้านเนี่ย
ไม่อันนี้แม่นั่งเด็ก
อืมให้แม่นี่นั่งหัน
มานั่งทางนี้ เอาพี่วันนั่งนี่ก็ได้เออ
ตูนั่งนี่เอ้า
กว้าง
หืม
ตูนั่งนี่
อ๋อ
เออย่าก็นั่งมุมนั้นแหละมุมที่ว่าไม่ค่อยตัก
ผู้นั่งนี่
โอเค
ผู้นั่งนี่
โอเคละอากา
ผู้นั่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตักให้
ว่ากัน
เอาเอาขวดไอ้น้ำน้ำ
เบิ้งกันเดี๋ยว
แค่หัว ก้มหลายก็บ่ได้ฮะเลย
ไปเอากระดาษทิชชู่มาหน่อยลูก
กระดาษทิชชู่
มันขาดกระดาษทิชชู่อยู่
นั่งตรงนี้ดีแล้ว หลานจะเข้าออกได้ง่าย
อืม
กับนิกนั่งหันตู้ก็ยับมาหาแม่ไปอีกฉะนั้นมันย่างออกง่ายเออ
เนี่ยนะไปพุ่นแม่ไปนั่งกลางคุณโรด
ไม่ปูมานั่งข้างพี่พล
เอ้ยผู้มาให้ผู้นั่งหัน
อ๋ออ่ะ
ย่าไม่ค่อยตักไม่ต้องไปนั่งใกล้
นั่นได้แล้วถือแล้วนั่งโลด
เออเออเออ จัดเอาซะ
กินบ่ล่ะ กินบ่ล่ะเบียร์ช่างอ่ะ กินไปเอาแก้วมา บ่เอาดิ
โอเค
เอามานั่งนี่ข้างยายนี่
เอาบ้านเอา โอเคเดี๋ยวจะทายแล้วครับขออนุญาตสต็อปไปก่อน <laughs> บางคนไม่อยากออกกล้อง
โอ้ มา
จะให้ดูบรรยากาศ
คือว่าสันติหาย
โอ้มุมกว้างดิ